29 อายุ 34 ปีค่ะ
อ๋อ น้ำหวานเป็นแม่ใช่ไหมอ๋ออยู่ชุม
34
ทัศนีครับ <laughs> ทัศนี <laughs> ไม่จริงๆเนี่ยไม่มีอะไรเลยฮะผม
ท่านประธานไปยุ่งอะไรกับแม่เขาคะ
<laughs> แม่น้ำหวานรู้จักแต่แม่น้ำหวานเอา วันอังคาร3ท่านอยู่ข้างหน้าก่อน
อังคาร3ท่านอังคาร
วันพุธต่อครับ
พุธอยู่หลังก่อนค่ะ
จริงๆไม่มีอะไรนะฮะก็อยากจะมอบของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งครับมีใครไม่รู้จัก เอา หลวงพ่อวัดไร่ขิงมีใครไม่รู้จักมั้งฮะ
งั้นเอาหลวงพ่อเพชรบูรณ์ไป
ไม่ฟังก่อนเลยถ้าจะสละสิทธิ์ก็ได้นะ <laughs> คือ พอดีผมเพื่อนผมอะเป็นปลัด อำเภอ ปลัดเทศบาล วัดไร่ขิงนะครับนะเขามอบ พระประจำวันเกิดซึ่งรุ่นนี้หายากมากนะครับนะ พระประจำวันเกิดที่ผมใช้เทคนิคเรียกเชิญเนี่ยไม่ได้ว่าถ้าผมบอกใครเกิดวันอังคาร3ท่านมารับพระเนี่ยเดี๋ยวจะวิ่งมาเยอะนะฮะผมเลยใช้เทคนิคผมไม่ได้จากใครท่านประธานศิลาโรจน์บอกต้องใช้วิธีนี้ <laughs> ไม่งั้นคนแย่งเยอะนะครับ
แล้ววันอาทิตย์ไม่มีเหรอวันอาทิตย์
อะไรนะฮะ เอาปลัดเปียกนะปลัดเจริญเป็นคนให้ผมเจริญกวยรักษาเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ก็เจอผมที่จังหวัดจันทร์นะครับนะเขาให้ พระหลวงพ่อวัดไร่ขิงมานะครับเป็นพระประจำวันเกิดนะครับนะฮะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของ พี่น้องชาวหนองแขมคนใกล้เคียงแถวละแวก ลุ่มแม่น้ำท่าจีนจะนับถือกันครับนะครับ
ค่ะ
ผมจะมอบให้
วันอังคารใช่ไหมคะ
วันอังคารก่อนนะครับ
ค่ะวันอังคารก่อนค่ะ
มันด้านหน้าเหมือนกันด้านหน้าจะเป็นรูป หล่อของหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นพระประจำวันเกิดถ้า วันพุธจะเป็นพระนอนใช่ไหมฮะ
ครับใช่ใช่วัน
นะ
วันอังคาร
วันอังคารเหรอฮะ
คารพระนอน
อ้าว ไม่วันพุธพระนอนไม่ใช่เหรอ อาตาดีดูที่เนี่ยพระอะไรเนี่ย
ยังจะเถียงเขาอีก พระนอนค่ะ
พระนอนนี่วันอะไร
วันอังคารถูกแล้วค่ะท่าน
วันละ
ตรงนอน
ไม่
นอนวันอังคารค่ะท่านยืนยัน
ดู อันนึง
ค่ะ
กลางวันนะพุธกลางคืน
ดูไม่มันมีเดี๋ยวโทษมันมีอันที่ไม่นอนนี่คือพระอะไร
มีพุธกลาง นี่ไม่นอนค่ะ
ไม่นอนพระวันเขาจะเขียนพระประจำวันอะไร
วันพุธค่ะ
อ่ะนะ
วันพุธค่ะ
เอา
นาคปรกค่ะใช่ค่ะ
แยกพระนอนมา 3 องค์ก่อน
นาคปกวันพุธ
แยกพระนอน3องค์ก่อน
นาคปกกับวันพุธ
1นอน2 นอน
ที่ยืนถวายเนี่ยวันจันทร์วันอาทิตย์
นิมนต์อีก1องค์ค่ะ3นอนค่ะ
ไหนให้พี่เพชรดูหน่อย
เอาเดี๋ยวให้เซียนพระดูก่อนนะคะ
เต็ม
จะสงสัย
เอามานี้เอามานี้ เอามานี้
เอาแว่นขยายไหมคะ
อ่ะมานี้มานี้
ใครมีแว่นส่องพระบ้างคะ
เสาร์
ฮะ
มีพระสอง
วันเสาร์จริงๆเนี่ยวันเสาร์ฮะ
เอ้าแสดงว่าผมจำผิดสิ
ใครจะรับผิดชอบล่ะทีนี้
ไม่
แล้ววันอาทิตย์มีไหม
แล้วพระนอนวันอะไร
พระนอนดู ยังไม่เชื่อเขาอีก
นี่วันอังคารจริงอังคารกับเสาร์
อังคารกับเสาร์แล้วพุธอยู่ไหนอะ
กราบขออภัยจริงไม่เป็นไรคืออย่างนี้ ไหนๆขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ให้กับคนที่ขึ้นมาแล้วไปมอบต่ออีกทีนะ
ค่ะ
จะได้ไม่
ยุ่งแล้ว
เพราะว่า
พร้อมพระประจำวัน
มันเป็นความสะสมผมขอกราบอภัยจริง
เอ๊ะ
เดี๋ยวค่ะถ้าประท้วงค่ะประท้วงข้างล่าง
ประท้วงละอ้าว
ว่ายังไงคะ
ไม่ใช่ไม่ไหนพระนอนเหรอครับ
ไหน
พระนอนกับพระนั่งค่ะ
อ๋ออันนี้มาอาคารพี่มาอาคาร
พอนอนกับพนัก
ค่ะอังคารค่ะ
พระนอนวันอังคารนะ
แล้วก็วันเสาร์
ค่ะ
นาคปก
เอางี้ก่อนเดี๋ยวเอาพระนอนมอบไปก่อนแล้วเดี๋ยววัน
ต้องให้ระดับเซียนซุปเปอร์เซียนมาดู
เดี๋ยวเลย เอาเนี้ย
ซุปเปอร์เซียนมาด้วยอ่ะ
ค่ะ
เอาพระนอนมอบไปก่อน
เนี่ยฮะ
เอา
วันอังคารเลย
ดู
อังคารกับเสาร์พี่
เอาไม่เอามอบเดี๋ยววันเสาร์ตัดสิน
อังคารกับเสาร์ แล้วพุธล่ะ
อันนี้วันอะไรครับ
คืองี้ เอามอบวันอังคารไปก่อน
มอบวันคารเลย
เอาอังคารก่อนครับ
เอาพระนอนมาก่อน
วันคาร
โอเค
ประธาน
อันนี้วัน
มอบ
มอบไปเลย
อังคาร
ไม่งั้นครึ่งวันไม่จบแน่ครึ่งคืนไม่จบ
วันอังคาร
วันคาร
ค่ะ
เอาแล้ว
ค่ะ
เอาอังคารเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้
เอาอังคารอังคาร3 องค์
รับมอบค่ะ
วันคาร
ใช่
มอบเลยมอบเลย
เอามอบค่ะมอบ
สวยสวยสวย
นี่วันอะไรวันเสาร์
สรุปแล้วคือวันอังคารนะคะ
อังคารกับเสาร์
อังคารกับวันเสาร์ค่ะ
อันนี้ที่ขึ้นมาวันอะไรครับ
วันพุธค่ะ
วันคาร
เดี๋ยวผมมีค่าเสียเวลาให้ครับ
ว้าว คนละ20
คนหนึ่ง100ครับ
โอ
คนละร้อยคน้ละร้อย
ย
วันอังคารอยู่ไหนมารับ
สามคน
วันอังคารค่ะ
เดี๋ยวให้พี่มอบให้เดี๋ยวไม่เป็นไร
นี่ผมมอบให้นี่ไง
พระด้วย
โอเค
เอาค่าเลี่ยมพลาสติกให้
มีค่าเลี่ยมพลาสติกให้ด้วย โอ้รู้งี้เกิดวันอังคารก็ดีเนาะ ทันไหมเนี่ย
แล้วผมเกิดทันไหมเนี่ย
แม่ ไม่น่าคลอดวันพฤหัสเลย
ผมจะเกิดวันทันไหมเนี่ย
ค่ะ
อันนี้วันเสาร์3 คนพี่
ยังไม่ได้เรียกค่ะ
เสาร์วันเสาร์
เดี๋ยวแล้วไม่เดี๋ยวจะแก้ตรงนี้ไงดี
อันนี้วันอะไร
ต้องแก้วันพุธเพราะว่าเมื่อ
ต้องแก้วัน
กี้
เอา
พุธ
เขาเรียกวันพุธ
วันพุธ
เอาหรือปิดลบออกค่ะ
มา
100ค่าเสียเวลา เดี๋ยวผมให้ก็ได้
แล้วเรียกวันเสาร์ขึ้นมาเรียกวันเสาร์ขึ้นมา
งั้นก็นิมนต์วันเสาร์ขึ้นมา3ท่านค่ะ
ค่าเสียเวลาเขา
เกิดมันมาเยอะทำไง
ส่วนท่านที่ได้รับแล้วก็นิมนต์ลงค่ะ
เขาจะมากันเยอะ
เดี๋ยว
เอ้า
3 คน
มาสามคนสามคน
สามคน
เอ้าทำไมมันเต็มเลย
เดี๋
อะไรก็วันเสาร์ด้วยวันเสาร์ด้วย
ยว โอ้ my god
วันเสาร์ด้วยวันเสาร์ด้วย
หนูไม่เกี่ยวนะคะหนูไม่เกี่ยว
อ้าว
ทีเนี้ยมันมีอยู่3 องค์ขึ้นมา5 คนทำไง
ถอยหลังนิดนึงถอยหลังนิดนึงถอยหลังนิดนึง
มากกว่า
1 2 3 4 5 6
ฮะ
อ้าว
โอน้อยออก
มาเนี่ยตรงกลาง
มีคนเสนอว่าโอน้อยออกเพื่อความยุติธรรมเอา1 2 3 คุณยุพากับคุณ
ยังไม่โอเดี๋ยว ยัง เดี๋ยวต้องใช้วิธีการที่ มีหลักการเหตุผลก่อน
โอน้อยออกนะครับ
3 คนค่ะท่าน
เดี๋ยวเอาไงดี
อย่า ให้โอน้อยออกใช่ไหมคะ โอน้อยออกก็ได้รางวัลเหมือนเดิมและโอเลย อุ้ยมีขึ้นมาก่อนด้วย
ไม่เดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอาอย่างนี้พี่ มา5 คนใช่ไหมครับ
จับฉลากไหม
ใช่ค่ะ
โอนให้ออก
เราขึ้นไม่ทัน
ออกคนแรกออก2 คนแรกได้คนละ100เดี๋ยว3 คนสุดท้ายได้เป็นพระครับ
ออกไปเลยออกไปเลย
โอนให้ออก2 คนได้คนละ100คือออกก็ได้ไม่ออกก็ได้อะ
เดี๋ยวจับ มีสองอย่าง
จะมีปัญหา
อ่ะ
ก็จับหรือจับฉลาก
อะไรกันนักหนาเนี่ยโอเร็ว
เอา
แต่พระมีมูลค่ามากกว่า
ใช่ค่ะ
ไงนะท่านประธาน
ท่าน
ว่า
มันมามัดเดียวกันหมด3
ซ้ำกัน
คนเลยกลับที่ไม่ work
กลับที่ถูกแล้ว
เดี๋ยวดูแลด้วยนะไม่ work
ฮะ ไม่ได้
เหมือนท่านพูดแหละโอน้อยออก
เอา
แล้วรับ3 องค์ไป
เดี๋ยวผมช่วยอีก 200ก็ได้ครับช่วยงานพี่
ค่ะ
ไม่เดี๋ยวไม่ติด
เป็นน้ำใจ
เดี๋ยวนะคะ
คือมันไม่ มันจะมีคนได้พระแค่3 คนจับฉลากไหม
จับฉลากได้พระอ่ะ จับฉลากได้พระดีกว่าได้พระก็ได้เงิน
เพราะมันมีพระ3 องค์เองไง
มันไม่มีใครบางทีไม่ติดมาอีก
ไม่เป็นไรครับเอาอย่างนี้ขำ
เดี๋ยวนะคะพี่คะ2 ชั่วโมงผ่านไปค่ะ
เอาง่ายๆเดี๋ยวได้
ไป
ยังมีรางวัลใหญ่นะ จะแจกรางวัลใหญ่อีกต่อนะจะให้จบตรงนี้ก่อน
มีรางวัลอีก โอเคโอน้อยออก
เห็นไหม
ใครออกเอาเป่าเอา
โอ
ไม่เดี๋ยว
เด้อ
เนาะ
เอาไง
เอาไปไอ้
ให้โอน้อยออก
ออกแล้ว
โอออกโอออก
ออกได้พระเลยไง
ไม่คนที่ออกไป
ไม่อยู่
สองคนออก
ด้วยกัน
อ่ะ
สองคนออกสองคน
ออกสองคนได้คนละ100
เดี๋ยวโอก่อน
สามคนได้เป็นพระ
โอ
แล้วโอย
คนเหลือเป็นพระ ออกทีละคนออกทีละคนครับ
เพียง ออกทีละคนจับคู่ใช่ไหมคะ
ออกทีละ
อ่ะ
ใช่ออกทีละ
ไม่ใช่พี่ก็จะโอที่
คนยังไงก็ต้องเจอครับ
ว่าทำไมเด็กเข้าใจยากจังอะ
อ่ะเป่าดิ
มึงสามคนก็เหยียบตีนกันเลยดำแดง
ไม่
โอเคไม่ต้องเหยียบเอาเลยเลย
เอาเดี๋ยวผมมีหลักฐานนะเนี่ยผมมีหลักฐานนะเนี่ยหลัก
อ่ะ
อ่ะโอ
ฐานผมมีอยู่
ต้องออกสองคนไงมันต้องมีมาไม่ได้อ่ะ
เอาครับ ออกสองคนออกสองคนพี่ออก
โอ้ด้วยโอ้ด้วย
โอ้
น้อยออก
ไม่ต้องงาม
ออก
ใครออกใครออก
หงายต้องงามหงาย
ขาวดำขาวดำ
ใครออกใครออก
โอ้
ต้องขาวดำไม่อย่างนี้ไม่ได้
ย
ช่วยกันลุ้นนะคะช่วยกันลุ้น
ไม่ใช่อย่างนี้อย่างนี้เอาใหม่ไป
อ่ะผิดแพ้ผิดแพ้
โอ้ยต้องสองแล้วโอนให้ออกด้วย
มันมีความกลางหงาย
ดำมาขาวเอา
ไม่เป็น
มันมีความกลางหงาย
ผิดแพ้ผิดแพ้
หนึ่งสอง
ไปเป้ากันไง
สองสาม
สาม
ใคร
เอาสองคนออกเอาคนละ100
เหมือนกันหมด เอาละค่ะได้ละผู้ชนะ
จบละแค่ง่ายๆ
จบ
10 ทิศได้ละ
จบ
ในที่สุด
2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงผ่านไป
ผ่านไป
3 ชั่วโมงครึ่ง
อ๋อ
โอ้
พระ2 องค์
ขอเพลงจริงตามไม่ดีผมนึกวันอังคารกับวันพุธที่ไหนได้เป็นวันอังคารกับวันเสาร์
3 ชั่วโมง ประธานเรา